ทุกคนฟังดีๆนะก้าวแรกของความสำเร็จเนี่ยมันเกิดจากการลงมือทำถ้าเราอยากเก่งสมการนะอยากทำสมการได้เนี่ยนะ ให้เราเนี่ยค่อยๆลงมือทำทุกวันทำทุกวันทำต่อเนื่องทำอย่างสม่ำเสมอ วันหนึ่งเนี่ยนักเรียนจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครูกล้ายืนยัน ลองมาดูสมการข้อนี้กันนะเออนักเรียนครับสมการข้อนี้ก็คือ สี่ วงเล็บ ห้าเอ็กซ์ ส่วนด้วยหกลบห้า เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ เห็นไหมเวลาเราเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยความซับซ้อนมันก็จะเพิ่มมากขึ้นทีละนิดทีละนิด หน้าที่ของเราก็คือการแกะออกทีละชั้นทีละชั้นเช่นเดียวกัน ข้อแรกนะข้อนี้นะ จุดประสงค์ของเราเนี่ยเป้าหมายของเรานะเราต้องการหาค่าของตัวแปรก็คือตัว x ตัวนี้ แต่สังเกตใช่ไหมว่ามันมีตัวเลขที่ไม่ใช่ตัว x เนี่ยพันกันอีลุงตุงนางเต็มไปหมดเลย ก็จะมี ห้ากำจัดมันทิ้งไป หก ใช่ไหมแล้วก็ ห้า แล้วก็ สี่ พวกนี้เราต้องกำจัดมันทิ้งไป เราต้องกำจัดตรงไหนก่อน เวลามองครูอยากให้นักเรียนมองแบบนี้นะ มองตามหลักการที่ครูได้ให้ไว้ฟังไว้ดีๆนะ ก็คือเราต้องกำจัดตัวที่อยู่ห่างจากตัวแปรมากที่สุดก่อน อันนี้คือตัวแปรตัวไหนที่อยู่ห่างจากตัวแปรมากที่สุด นักเรียนครูเคยบอกว่าถ้าเจอเศษส่วนมองเหมือนบ้านสองชั้น ถ้าเจอวงเล็บมองเหมือนกับรั้วบ้าน ตัวที่อยู่ห่างมากที่สุดก็คือตัวที่อยู่ข้างนอกรั้วไปอีกใช่ไหมก็คือเลขสี่ เลขสี่เนี่ยมันคูณอยู่กับวงเล็บก็คือรั้วบ้านนั่นเอง เราต้องย้ายมันเป็นตัวแรก เวลาย้ายไปเราก็ย้ายไปทำอะไร เราก็ย้ายไปหาร เราจะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หารด้วยอะไร หารด้วย สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สาม สิบสอง แล้วมีศูนย์อีกตัวหนึ่งมันก็คือ สามสิบ เห็นไหมเราปลดล็อกตัวแรกได้แหละ ก็ได้เท่ากับ สามสิบ ตัวนี้ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเหลืออะไรบ้าง เหลือ ห้าเอ็กซ์ ส่วนด้วย หก แล้วก็ลบ ห้า โอเคนะ นักเรียนกำจัดตัวถัดมากำจัดตัวไหนดี ห้า หก หรือว่า ห้า ตัวนี้ หลักการยังคงเหมือนเดิม เราต้องยึดหลักการเหมือนเดิมก็คือกำจัดตัวที่อยู่ห่างจาก x มากที่สุดก่อน อันนี้เปรียบเสมือนกับบ้านสองชั้นใช่ไหมมันเปรียบเสมือนกับบ้านสองชั้น ตัวที่ไม่ได้อยู่ในบ้านเลยเนี่ยก็คือเลข ห้า ใช่ไหมเราต้องกำจัดมันทิ้ง มันลบอยู่ใช่ไหมเราต้องย้ายไปกลายเป็นอะไร กลายเป็นบวก เออ กลายเป็นบวก เราจะได้เป็น ห้าเอ็กซ์ ส่วนด้วย หก เท่ากับ สามสิบ บวกด้วย ห้า สามสิบ บวกด้วย ห้า ได้เป็น สามสิบห้า แบบนี้นะ สามสิบ บวกด้วย ห้า ได้เป็น สามสิบห้า โอเค ได้บรรทัดนี้ออกมาแล้ว นักเรียนเราต้องการหา x นะ ให้เราย้าย หก เนี่ยขึ้นไปคูณใช่ไหมย้าย หก ขึ้นไปคูณ เราจะได้เป็น ห้าเอ็กซ์ เท่ากับ หก คูณกับ สามสิบห้า หก คูณ สามสิบห้า ได้เป็น สองร้อย สองร้อยสิบ ถูกต้องป่ะ เราจะได้ ห้าเอ็กซ์ เท่ากับ สองร้อยสิบ นั่นเอง โอเค จากตรงนี้เหลือ ห้า แค่ตัวเดียวแล้ว เราต้องย้ายไปหาร ย้ายไปหารฝั่งตรงข้ามนะ เราจะได้ x เท่ากับ สองร้อยสิบ หารด้วย ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ เหลือเศษ หนึ่ง ถูกต้องป่ะ ห้า สอง สิบ ก็คือจะได้เป็น สี่สิบสอง x เลยมีค่าเท่ากับ สี่สิบสอง